ไม่ใช่เอาไปแล้วคิดได้บ่า เอาไปหยังน้อแม่ครู่เอาไปหยังน้อเอาไปซื้อก๋วยเตี๋ยวบ่น้อบ่า
อืม
เอาไปซื้อตำบักหุ่งกินบ่น้อบ่า นี่ล่ะมันก็เลิกเป็นครูผู้ชายเด้อเด้อ
ครับปู่
ในเมื่อเขาคือการเขาเสียดายเขาบ่ต้องทานนะลูกนะ ขั้นคิดได้ว่าเร็วแต่เพิ่นคือขางนั้นเพราะว่าเห็นตัวอย่างคือเพิ่นผ้าคือผ้าขาง ก็จังน้อมจิตน้อมใจมาเด้อลูกเด้อ ไม่เป็นไรคงเข้าใจคือพ่อพูดเนาะลูกเนาะ
จ้ะ
ว่าเป็นงั้น เอามาแม่ครู่คือลูกชิ้นตัวง่ายๆหรือว่าคุ้ยตัวง่ายๆมากินกับเรื่องของแม่ครู่เนาะ
จ้ะ
เขาจะไปคือก่อนมันคือเป็นทุกข์แล้วลูกเด้อ
ครับปู่
เราเชื่อในสิ่งที่เราเห็นก็พอเอาอย่างนี้อย่าไปคิดมาก ถามว่าแม่ครูสร้างไหมค่ะแม่ครูไงเห็นไหมคือพ่อระบุให้แม่ครูสร้างเสร็จไหม
เสร็จครับเห็นอยู่ครับ
เห็นว่ายืม เห็นว่าตั้งเคยเด้อเคยเด้อรู้ว่ามึงเห็นไหม
เห็นครับ
จึงคือทางมาเพราะฉะนั้นจะไปคือก่อนแล้วเรามันคือเป็นทุกข์
ครับปู่
อ้าวอันนี้ของดื่มเนาะ FC ผ่านมาทางช่องดื่มขอให้ลูกหลานมือโชคมือราบมือโชคมือไม้อายุวันนะสุขภาระหึงหึงแล้วก็รวยๆนะลูกนะเจริญเจริญ นั่นแหละ น้องจิตน้องใจจะขึ้นจะช้าจังถึกมากอันนี้ FC ผ่านทางช่องน้องไอพารวยนางเช้าราวันวิเชียนช้างพร้อมครอบครัวขอสะสมทางบุญ500 บาท หายมือโขกมือหลักมือโขกมือไม้สุขภาพแข็งแรงแล้วลูกกิจการงานจะเริ่มก้าวหน้าของนางสาวราวันเอาหึงหึงแล้วก็รวยๆมา
อวยพรวันเกิดจ้ะปู่
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday ผู้ใดเลย นางสาวสมองหาชู
ครับปู่
เกิดวันพฤหัสพ.ศ. 2516วันที่11มกคอ
ครับหมกข้อปู่
มกคออายุ50 ปีพอดีเป๊ะเนาะ
ครับปู่
ให้อื้อพ่ออวยพรให้อ้าวให้นางสาวสมองหาชูมือโขกมือราบมือโขกมือไม้มือสุขภาพดีแล้วลูกเด้อ ให้เงินไหลนองให้ทองไหลมากิจการงานใดๆขอให้บรรลุเป้าหมายขอให้มือโขกมือราบมือโขกมือไม้ ขอให้เป๊ะงวดนี้ก็พอนะพ่อนะเป๊ะนะว่าท่านว่าอ่ะโชคมันดำรวยเด้อลูกเด้อ
สาธุสาธุปู่
สุขสันต์วันเกิด Happy birthday to you ให้รางวัลหน่อยพ่อให้รางวัลหน่อยวันเกิดลูกหนามวันนี้วันที่11ใช่ไหม
ครับปู่
เอาไปเลย90 บาท
90 บาท
เอาไปเลย90 บาทนะลูกเนาะ
ครับปู่
ถึงแล้วก็รวย
FC กับปู
FC ผ่านทางช่องบักเขือเอกถอดแหวนขี้ บักเขือเอกวัน
FC จะปู
บ่แม่นพอ
FC
ว่าทาง
FC ครับปู่
แต่ว่าเอฟคือมันเขียนเอกเลยเขียนว่า
<laughs>
ร่วมบุญมาคนละ100คนละ59 39 19 100 309ก็มี หลายผู้หลายคนหลายคือเครื่องเรื่องน้ำรวมบุญมา คือดูน้องวันพี่ถูกอยู่แต่พี่ไม่ได้ทุนพี่ถูกงวดนี้เต็มเต็มเลยก้าวเก่งนะแต่พี่ไปเล่นอีกรอบหนึ่งหมดเกลี้ยงเลย ว่าจะถวายปู่ก็เหลือ90ข้อรอ พี่ฝากไปร่วมบุญหน่อยนะน้องวัน90ก็เอาเนาะเราแรกพี่ก็ได้เยอะอยู่แต่พี่ไปทุ่ม แล้วรอบนี้มันหมดน่ะว่าฉันยืม
ครับปู่
คือกันกับยืมพนัก
<chuckles>
ก็เลยเหลือ90ลองดูยืม
ครับปู่
พ่อก็เลยเดี๋ยวจะไปมั้ง
ครับ
เนาะเอาใหม่วันนี้เอา90มาเริ่มอ่ะ ขอให้ลูกรักมือโขกมือรัก มือโขกมือไม้สุขภาพแข็งแรงหึงๆแล้วก็รวยๆนะลูกนะอ้าว
สาธุสาธุ
ใกล้ถึงฮอดหาชิบหาเร็ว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 
ไปแต่โม่ออกมาไหม ไปแต่โม่ออกมาไหม จานนะ
เร็ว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 ใกล้ถึงฮอดหาหาเร็วเร็ว
ไก่หอดหาหา
จะบ่ทัน เร็วเร็ว อันนี้ของอีนางแตงโมบ่ะ
จ้าปู่
ขอคารวะเร็วๆอีกพ่อเร็วๆจะไม่ทันมาสั่งอีนางแตงโมก็ได้เนาะ
ค่ะปู่
ให้อีนางแตงโมมือโขกมือรักมือโขกมือไม้สุขภาพแข็งแรงขอให้เงินไหลนองขอให้ทองไหลมาวันนี้เอาเงินไปเติมน้ำมันเลยไปรถเมาใช้กับห้างห่าง
ว่าใส่ห่าง
เมาใช้คือห่างเธอเพราะถาม
ของยืมกะห่างได้ปูมือนี่
ไม่ใช่ของห่างเนาะคือหมูเนาะ
<laughs>
เอาก็คือเป็นยังดื่มกับแตงโมงางเอาครับ เพราะต้องคือแหละรถมันเปลี่ยนน้ำมันพอว่ะ
จอดอยู่อู่พุ่นนี่ปู่เดี๋ยวนี้
แต่ตัวทำมันตัวต้องมันพักผ่อนได้ดื่ม จะคือมันหลาย
บ่มีเงินไปเอาเด้ปู่คันปู่บ่ให้
งากเลยคือมันแล้วก็งากก็ต้อง
ยังอยู่
เห็นบ่เมื่อคืนนี่โย่อยู่แหมปู่
พอว่าหัน ยืมมือกับมือกับปัญหาเนาะ
ครับปู่แหล้วช่วย
คือว่าเราใช่ก็คือห่างอยู่เรื่องมือก็ได้
ห่างอยู่ติปู่
เรื่องห่างๆคือห่างๆเนาะเนาะ เขาอึ้งรักแตงโมกับห่างคือกัน
ค่ะปู่
ห่างคักห่างเลยเราเขาอึ้งรักแตงโมไปเปลี่ยนถ้าเป็นยังไง
จ้าปู่
ไปเปลี่ยนข้างไม้ครับปะพอคือให้เงินไปเปลี่ยนปะ มันคืออ่ะกลางค่ำกลางคืนอ่ะ
จ้า ค่ะปู่
ไปเปลี่ยนไปว่าแพงหรอกรถคันนี้คันสีขาวๆนั่นน่ะ
ค่ะ
90 บาทนึงหรอก
90 บาทติปู่
จ้าปู่
90 บาทนึงไปเปลี่ยนมือนี่นะเด้อ
ครับ
จ้า
ไปมาของใคร
ของหนูก็เสียจะปู หลายปีหลายวันนี้ปู
ใช่ นายอีกก็ใช่ กวางหูงาน กับนางวิไลวันก่อนก่อนร่วมบุญกับองค์ปู่ เมืองพันกับพ่อสมควรด้วย สะสมบุญไปกับแม่ครูไปเรื่อยๆจ้า
<laughs>
ให้รู้เลยเหรอ ให้รู้
เกวัน เกวันเพิ่นหมานปู่
เออ
บ่ได้ค่ะ
นี่บ่หมาย
มันนิดๆหน่อยๆ
<laughs> หมานน้อยๆปู่
<laughs>
กันหน่อยละ ไปคุมไปหมวดมันบ่ออก
<laughs>
เนาะ
จ้าปูไปที่นั่น
นั่นมันออกผัดเวิร์นก็พุ่นน่ะ คูบน้ำกับบ่ท่านเนาะ
มันหลายหมองปู
ครับ
ปานกบปานเขือปานมันมือขาพุ่นเด้อ
ครับปู่
เออเอาอวยพรก่อนให้อึงนาง ก้องก่อนพร้อมกับบักเขือเออถอดแหวนคือวันนี้ขอให้มือโชคมือรับมือโชคมือมาขอให้เฮงๆแล้วก็รวยๆวันนี้ ไปกินกล้วยไป
กินกิน
บักคือไปคือกล้วยมากินเข้าไป
ซื้อกล้วยมากินติปู่
คือกล้วยมากินเข้าไปบักเขือเออ
ครับปู
ไปยัดดื้อเพราะว่าไปกินน้ำอื่นกับปะ กินกล้วยกล้วยกล้วย จำไว้กล้วย
กินกล้วยๆติปู่
จะได้กล้วยๆนะปู
เออมันจะถึงนึกจะเรื่องกล้วยกล้วยนะ
ครับปู่
เนาะเพราะว่าคนช่างบักเขือเออนะ
ครับ
คือกล้วยมากินแล้วมันเป็นเรื่องกล้วย
<laughs>
ได้ฟังหางเจ้าช่างบักอันนี้หลายว่า จากไรพระเอกกูนี้คือหนังกูยังนึกอยู่ว่าคดีแล้วคนใช้ใจเรื่อง
ครับปู่
ป่าเถอะเพลงมาคู่มาก็มวนเถอะว่าค่ะ พอฟังเมื่อคืนได้เมื่อคืนอีนั่งหลับเปิดให้ฟังเนาะ
ครับ
มา ไปได้รู้ได้เรื่อง
ปู ออกค่ากล้วย
เพราะ ก็คือแกแหวกกล้วยมาอีกเลย มา บาทนี่นะ พ่อก็เลยฟังเบิ่งมันกับพ่อฟังอยู่ตัวเราว่าค่ะ แต่ว่าบักเสียอื่นเขาคือช่างมันเถอะ พ่อว่า
ขัดขวางพระเอกปู
ขั้นบ่ขัดขวางเขาก็คือว่าได้แต่งงานกันเนาะ
จ้า
ครับปู่
มันเป็นก็คือระยืมพยายามจะเป็นคนจนระยืมเด้อ
ครับปู่
ขั้นเป็นคนทุกข์คนยากเขาก็อยากเอาเป็นผัวมายืม ขั้นเป็นคนรวยมากบ่มากก็เอาเด้อยืม
ครับ
เอาพอเงิน เสียตัวนานไงอีกแล้ว
ครับ
เสียตัวน่ะได้เมื่อเล็กน้อย พอเบิ่งเมื่อคืน
ครับปู่
แต่ว่าบ่สมหลายว่าเป็นเจ้าบ่าวผู้ห่าง
<laughs>
แต่ว่าขั้นพอเป็นผู้หญิงพอบ่เอาเด้อ
<laughs>
คือได้มันก็หวังเรื่อง ว่ามือกับมือรถบ่สะอ่อนเดินตาตีบๆเจ้าค่ะพ่อว่า เนาะ
ครับปู่
ว่ามันจะเอากระสิขาเอาแต่ท้องกันเด้อ
<laughs>
ว่าคนถึงยิ่งถึงผู้นี้ โอ้บ่ไปทักเอามาแล้วเสร็จก็จะมันเก่าคักเนาะ
<chuckles>
ใครจะมีเงินไม่ท่องน่ะนะว่าเนาะเนาะ
ครับปู่
เมียร้ายเมียรบผู้สาวรบกันนอนมือเงินน่ะว่า ความเดือนบ่มือดอกดื่มแล้วพอแล้วเถอะ
<laughs> ครับปู่
ก็คือไร ว่าไม่หวังมันเด้อพอเบิ่งดูเลย
แต่จนกับฟันแม่นด้วยล่ะปู่
ก็กับพ่อปานนั้นละ คำพ่อว่าไปบอกนั่นน่ะ
<chuckles> แก้ก็บ่แม่นบ่ปู่
คือเอาหนังมาแม่นเนาะเรื่องกับของเบาว่าขังคุยอยู่ทั้งป่า
<chuckles>
ฟันทองคุณ
<chuckles>
มาแน่มาแน่คุณ บึ้งบึ้งคุณเสือก็คุยน่ะ
ครับปู่
งวดนี้ก็ถึงมาคุยอีกละ
ครับ
งวดนี้เสือก็ถึงมาคุยอีกแล้ว
ครับปู่
วันที่17มาเด้อเพิ่มมา ว่าตัวถือเนาะ
ครับ
ว่าตัวคัก ถ้าเบิ้งเรื่องวัน ปูตากับเธอเกิดใครจะแน่
ครับปู่
เนาะ
ครับปู่
ใครจะแน่กว่ากัน แต่ว่าพ่อว่าถูกพ่อบ่ได้เรื่อง
สู้ปู่บ่ได้ดอกครับ
บ่ได้หรอกบ่ได้หรอกเธอเกินบ่ได้
ครับ
บารมีไม่ถึงไม่ได้
ครับปู่
งวดนี้ปู่ตาฟันธงเนาะ
ครับปู่
ปู่ตาที่ฟันธงวันนี้ไม่ใช่วันที่16โอเค ฟันธงวันที่16ปู่ตาฟันธงวันที่16โอเคไหมเนี่ย
โอเคครับปู่
นี่ให้มันได้คือพอ ว่าใครจะแน่กว่ากันเนาะ
ครับปู่
พอถึงฟันธงเลยวันที่16โอเคว่าเออ
โอเคครับ
ใช่วันที่17เลย
ครับปู่
ฟันธงวันที่16เอามาจ่อๆเลยนะลืมเนาะ
ครับปู่
บอกแค่อื่นจะนึกมันว่าอยู่
นี่ครับปู่
นอนรับคือค่ากิน เป่าว่าเนาะมันคือพี่น้องเนาะบอกแค่อื่นคือได้ ว่าเอาพี่น้องดีกว่าแต่บอกแค่อื่นแล้วก็ถือมึง ข้าคือ
ครับปู่
คือขอแค่แล้วก็ถือมึง คือแค่เรื่อง
ปู่เอาไปกินกล้วยจักบาทจ้ะปู่
กล้วยว่ะ
จ้า
ให้บอกแค่อื่นไปซื้อกล้วยมากินปะ คนถือว่าได้ช่างหนังหนา คนช่างหนังหนาบอกแค่อื่นคือเด้ ก็พอจะช่างถอคือตามพวกว่า
เอาตอนแรกจ้ะปู่เอาตอนแรก
เอาตอนแรกว่ะ
จ้า
ตอน2 ทุ่มปู่
ตอนแรกก็กินกล้วยได้เลยละลืม
ครับปู่
มันบอกผีผู้ใดเลยละกินกล้วยคือเนาะ
จ้า
บำรุงร่างกายเนาะบอกแค่อื่นให้ไปซื้อกล้วยดูหันถือเลย พอไปเบิ่งแล้วอยู่หัวสะพานนี่มั้ง หวีละ
หวีละ
18 บาท
18
18 บาท
กล้วยหวีละ18 บาท ให้บ่เคยไปเอาปะ ไปกินซะไปกับอีนั่นก่อนๆเนาะ
จ้าปู่
บักคำหวานก็จะลืมเด้อล่ะ
จ้าขาวหวาน
เขาจ้าโอเคมีแค่นี้แหละหมูย่าง
จ้า
ครับปู่
ของยิ้มจ้าปู่
ยิ้มคารวะปู่ครับ
เออยืมขอเงินแกงรถได้ของรถได้น่ะ ขออีกแล้ว
ขอปู่แหล้วปู่
โอ้ย
อื
ยืมเมื่อยนะมือหลาย
ม
ปู่ใจดีแล้วล่ะ
เมื่อคืนกันนู่เมื่อคืนเกือบตายว่าไปลื่นหอย
<chuckles> กินข้าวมาแต่อิ่มมาอยู่รถ
<chuckles>
โอ้ยเดี๋ยวมันออกข้างเก่าอีพอว่ากันให้กินข้าวหลายว่าข้างว่า
ครับปู่
นั่นแหละคือถ้าเขาหลายวันเขาคือไปจังไหนวะ
ครับ
บ่กินมาไปทองมาเมือง
ครับปู่
บ่มีเงินบ่ยืมเลย
บ่มีปู่
โอ้ย
<chuckles>
มันหนักมากค่ะนั่นแต่โมมีเงินบ่
มีอยู่ปู่
ให้เชื่อยืมแล้วปะ
<laughs> ไอ้เจ๊ยิ้มอยู่
เขาเสีย
เสีย
ยืมคือยืมจะแตงโมนะ
<laughs>
พอก็เลยว่าคือให้ยืมเด้อ
เสียยิ้มยิ้มแตงโม
บ้านนี้แตงโมว่าจะเอาพ่อมือกับฉันพ่อว่า มาขัดหนักพออีกแล้ว
ยากปู่คือเก่าล่ะปู่
โอ้ ยยืมเออยืม
ครับ
ได้ไปเฮ็ดให้มันพังเด้อคันพ่อให้เด้อป่ะ
ครับปู่
ไปชมได้ดีเด้อ
ซ่อมดีแล้วปู่ ปู่ให้แบตยิ้มก็ไปเปลี่ยนแล้วเดะปู่ บัดนี้ไดมันพังแหมปู่
มันจะเริ่มเป็นได้แค่ของห่าง
ห่างกันระยะ
<chuckles>
ทองยังยังอยู่ว่าแล้วจักเถื่อ นี่เราไปใช้กันย้อนยืมมือละอะไรก็ได้ปีใช้แล้วกันย้อนยืมมือละ
ครับปู่
เอาจะขึ้นไปยืมไป
ครับปู่
แค่เดี๋ยวเวลาหน่อยนี่55 นาทีนึงนะ
55 นาทีหนึ่งแม่นบ่ปู่
งานก็ต้องยืมมือแล้วคือเกินเวลาเขาดอก
ครับ
แม่นจ้ะปู่
กำหนดหากันนั้นว่า
ครับปู่
ยืมกระเบ้าก็มือละขอนั่นขอนี่ก็บ่เข้าเว้ย
ครับ
เอาไปของมาแล้วเร็วบ่าย
ครับปู่
ได้มาตายแล้วรถบ่าย
ครับปู่
ก้อนสุดท้ายจะได้ยืม
ครับ
โคตรเกินเนาะว่าหันกลับไปเรื่องแบบ มันนึกได้ตายว่าค่ะ แต่ว่าจะตายเขาคนละจังนอนอะไรเรื่องนั้นนะ
ครับปู่
บ่
เอ๊ะมันก็เนาห่างๆนะรถยืมเนาะมัน
<laughs>
แนวแบบอย่าง คือว่ากันยังห่างอยู่แล้วพอว่าค่ะ ก็คือเฮ็ดจังไหนว่าค่ะ เอาก็คือไป
ครับ
มือหนึ่งเนาะ
ครับ
ให้ยืมไปเอารถออกมานะ
ครับปู่
ให้ยืมไปเอารถออกมา
ครับปู่
ได้เอาไปของอีกให้เอาออกมารถนั่นน่ะ
ครับปู่
คือหายก็ดอก บ่ใจคือใจดำปานนั้นดอกถึงว่าก็ได้ให้จัก16
ครับปู่
บาทก็ดอกยืม
ครับปู่
ไปเอาออกมา16 บาทนะตอนนี้ละยืมก็ว่ารู้มันกลายเวลาหาแล้วยืม
ครับ สาธุสาธุปู่ ครับปู่ <chuckles> หมดแล้วครับปู่เหลือแต่
หมดยัง เอาเร็วๆฟ้าไม่คู่ว่าจะว่าหลวงพ่อ
นาคน้อยแนมทางล่ะปู่บัดนี้
งานตัวเป็นน้ำดื่มมันละ เราจะยังรถห่างนู่น บ่ทันเวลาเขาอยู่
<chuckles> ครับ
น้ำมะพร้าวหวานหวานดึง
หวานมันบ่ปู่
หวานอีนั่งหนักหน่อยดึงบ่หวานบ่เด่นไปนี่
สู่หน้ากองก้อยบ่ได้บ่ปู่
แม่มันมาเขาหาติ๊กหาติ๊ก ติ๊กติ๊กพิใจได้กันเด้อ รักไงเนาะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ทับกันเด้อเลย 1 2 3 4โอ้ใบนี้ใบนี้
ครับปู่
นี่เห็นบ่นี่ละเขาเรื่องน้ำบักพร้าวเชื่ออีน่าแตงโมเขาเรื่องแบบเขาเด้อ
ครับ
จ้าปู่
นี่ให้อีน่ากอกอยเห็นบ่
จ้าปู่
อีน่าขายเหียนกับพ่อปัญญานี่
ครับปู่
พ่ององคืออีน่าขายเหียน
ย่องซื่อๆบ่ปู่
5870
5870
นี่ ให้อีน่ากอกอยเนาะ
ครับปู่
คือว่า เรื่องน้ำมะพร้าวหวานวันนี้ให้พิเศษให้พิเศษโอเคเนาะอ้าวให้ลูกหลานมีโชคมีลาภมีโชคมีไม้สุขภาพแข็งแรงขอให้เงินไหลนองขอให้ทองไหลมาเป๊ะเป๊ะนะลูกนะ
จ้าปู่
สาธุสาธุครับปู่
สาธุ
ครับสวัสดีครับFC สายบุญของปู่ตาปู่ชีปะขาวทุกๆท่านเนาะครับเนาะที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามเข้ามาเบิ่งเป็นกำลังใจให้ทางช่องมื้อนี้ครับแม่ครู่หรือว่าปู่ตาเฮากะเฮ็ดคลิปแต่เช้าครับมื้อนี้เพราะว่าครับแม่ครู่เพิ่นมีธุระครับมีธุระเนาะครับเนาะครับจะได้ตัวเลขฝากพ่อแม่พี่น้องตั้งแต่เช้าเลยมื้อนี้ครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเข้ามาเด้อครับเด้อครับแนวทางมื้อนี้ครับแนวทางค่าอาหารกลางวันก็มีปู่บอกว่าวันนี้มีเป่าครับหลุดเป่าเด้อครับเด้อหลุดเป่าก็มี55 11 16 19 17 90 70นะครับเนาะแล้วก็หอเลขว่า เลขที่หอปูชีพขาวเฮาก็คือ998ครับก็มี99 66 77ครับแล้วก็97 18พี่น้อง18ครับ18นะครับเด้อปูให้เสียเอก18ครับผมให้เกวัน790คือว่า แล้วไปซื้อประคาม790แล้วก็ ไอ สุดท้ายแล้วครับปูก็ให้เงินติปเจวันคาลิ้นน้ำบักพร้าวแซ่บก็คือ5870พี่น้อง ครับ สำหรับแตงโมนะครับเนาะแตงโมครับปูให้ครับปูให้ก็โอ้แตงโมโอ้ครับผม แล้วก็ อวยพรวันเกิดนะครับให้ FC ครับกับ90นะครับเนาะสำหรับปูตาให้ยิ้มครับค่าเอาไปสอมรถมื้อนี้ก็55ครับ55เฝ้าไปบ่ทัน55ซั่นกับ16เด้อครับเด้อ55กับ16ครับกับพิจารณาดีแคปหน้าจอไว้ครับพี่น้องแคปหน้าจอไว้เด้อครับเด้อ ครับเป็นแนวทางต่างประเทศมื้อนี้ครับ ครับ ครับทั้งช่องเป็นแค่แนวทางนะครับใส่วิจารณญาณในการรับชมครับผม ครับแอดยิมก็ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสายบุญของปู่ทุกๆท่านด้วยครับเด้อที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามเข้ามาครับเป็นกำลังใจให้ทางช่องตามนี้แหละครับ ครับสำหรับแนวทางที่แม่ครู่อะไร ขอโชคขอลาภให้ FC มื้อเช้านี้ครับกับตัวเดียวกันที่เขาแล้วก็97 90 16 60 18 80แล้วก็70นะครับเนาะ ครับผม ครับก็ขอ FC ทุกท่านโชคๆมันๆลำๆเรื่อยๆนะครับเด้อคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองคิดอันใดก็ขอให้สมมาตรปรารถนาขอให้บุญบารมีปู่ชีปะขาวปู่ตาครับดลบันดาลในสายบุญของปู่ทุกท่านโชคๆมันๆลำๆเรื่อยๆครับแอดยิมกราบขอสวัสดีครับ